สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมอีกแล้วนะฮะ Pod Walk Alone ในช่องนี้เลย Pod Walk Alone กันอีกแล้วนะครับ ก็เหมือนเดิมครับวันนี้นะครับ ก็มีข่าวสารมาฝากทุกท่านอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้มีข่าวหลายๆข่าวเลยนะ ที่จะมาอัปเดตให้ทุกท่านได้รับชมรับฟังกันนะครับ ก่อนอื่นที่เราจะไปคุยกันนะครับ อย่าลืมไปกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ และก็กดติดตามกันด้วยนะครับ มันจะได้เด้งเตือนเวลา คลิปทำใหม่ๆออกมานะครับ ทุกท่านจะได้รับชมรับฟังกันอย่าง อัปเดตรวดเร็วทันใจนะครับ เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ในการกด Subscribe นะครับโอเค เรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ เมื่อวานต้องบอกงี้ครับ ตอนช่วง 5 ทุ่มเที่ยงคืนนะ มันมีข่าวด่วนออกมาอีกแล้วนะครับ เป็นข่าวที่ ต้องบอกว่าเป็นข่าวซวยซ้ำซวยซ้อนนะครับ แต่ไม่ใช่ทีมเรานะต้องบอกงี้นะครับ ไม่ใช่ทีมเรา แต่มาอัปเดตให้ฟังหน่อย เพราะว่าเขาคือทีมร่วมเมืองของเรานั่นเอง นั่นก็คือเอเวอร์ตันนะครับ ล่าสุดครับ เอเวอร์ตันนะครับ และนอตติงแฮมฟอเรสต์เนี่ยกำลังจะถูกหักคะแนนจากพรีเมียร์ลีกอังกฤษอีกแล้วนะ ต้องบอกว่าเอเวอร์ตันเนี่ยจะโดนอีกแล้วนะครับ หลังจากที่พรีเมียร์ลีกอังกฤษเนี่ยได้ทำการตั้งข้อหานะครับ ว่าทั้งสองสโมสรนั้นนะได้ทำการละเมิดกฎทางการเงินนะครับ และหากพบว่า เรื่องนี้มันมีความผิดจริงนะครับ จะทำให้ทั้งสองสโมสรถูกหักอีก10คะแนน นะครับเอเวอร์ตันเนี่ยโดนไปแล้วครั้งหนึ่งใช่ไหม ถ้าโดนครั้งนี้อีกเนี่ยเท่ากับเอเวอร์ตันจะโดน2รอบนะครับ เบ็ดเสร็จเนี่ยเอเวอร์ตันน่ะจะโดนไปทั้งหมด20แต้มในฤดูกาลนี้นะถ้าสมมุติว่าผิดจริงนะครับ แล้วก็แน่นอนนะครับว่าทั้งเอเวอร์ตันแล้วก็นอตติงแฮมฟอเรสต์เนี่ยก็เตรียมยื่นอุทธรณ์ต่อความผิดพลาดครั้งนี้นะครับแต่ก็ดูแล้วนะมันเขามองว่าหลายสื่อเขาคาดการณ์ว่ามันค่อนข้างที่จะยากนะสำหรับการยื่นอุทธรณ์เกี่ยวกับการละเมิดนะครับในกฎการเงินนะครับโอ้โหเอเวอร์ตันนี่บอกว่าต้องบอกเลยนะว่าซวยซ้ำซวยซ้อนจริงๆนะครับคือสมมุตินะครับว่าถ้าตอนนี้ นะครับตัดสินมาแล้วว่าเอเวอร์ตันเนี่ย นะผิดจริงนะครับโดนตัด10คะแนนเอเวอร์ตันจะเหลือ7แต้มนะครับ ตอนนี้เอเวอร์ตันมี 17 ถูกไหมถ้าโดนไป 10 เนี่ยจะเหลือ 7 แต้มและจะล่วงไปอยู่อันดับ 19 ทันทีนะครับ ส่วน Nottingham Forest ตอนนี้มี 20 แต้ม ถ้าโดนตัด 10 แต้ม Nottingham Forest จะหล่นไปอยู่อันดับ 18 โอ้โห แล้วเขาบอกว่าน่าจะเป็นในกรณีที่ยากด้วยนะ สำหรับการยื่นอุทธรณ์ของเอเวอร์ตันว่าจะผ่านหรือไม่ผ่าน นะครับโอ้โห เอาล่ะสิเป็นเรื่องแล้วครับสำหรับทอฟฟี่สีน้ำเงิน ถ้าโดนอีกเนี่ยผมว่า ปีหน้าดีไม่ดีได้ไปเล่นแชมเปี้ยนชิพแน่นอนโดนไปครั้งหนึ่งแล้วนะครับ ชอนไดพาทีมกลับขึ้นมาจากขุมนรกได้แล้วตอนนี้กำลังจะถูกดึงลงไปขุมนรกอีกรอบหนึ่ง ก็เดี๋ยวต้องรอดูอีกครั้งครับว่าเอเวอร์ตันจะโดนหรือเปล่าแล้วถ้าโดนเนี่ย ชอนไดจะกู้วิกฤตได้อีกหรือเปล่านะครับส่วนหลายๆท่านนะครับก็ถามกันมาว่าเอ้ยแล้วแมนซิตี้ล่ะ แมนซิตี้เนี่ยมันมีมาหลายรอบแล้วแมนซิตี้เนี่ยรอบแรกนะครับร้องไปทางยูฟ่าร้องมานะครับแล้วเขาก็ไปแจ้งต่อศาลกีฬาโลกนะครับไปยื่นอุทธรณ์ศาลกีฬาโลกก็ให้ผ่าน แต่ล่าสุดนะครับพอจอยออกมาบอกนะครับว่า เกี่ยว มาไขข้อต้องบอกเนี่ยไขข้อข้องใจเกี่ยวกับการละเมิดกฎการเงินมากกว่า115คดีของแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับเขาบอกมาอย่างนี้ครับว่าแนวทางใหม่ในการตัดสินใจของพรีเมียร์ลีกเนี่ยสำหรับการดำเนินการคดีแบบเร่งด่วนครอบคลุมและการละเมิดกฎทางการเงินเพียงครั้งเดียวหรือแบบที่เกิดขึ้นไม่นานซึ่งแตกต่างจากคดีที่ซับซ้อนมากกว่าที่เกี่ยวข้องกับสโมสรแมนเชสเตอร์ซิตี้และเชลซีที่มีความผิดพลาดมากมายก่ายกองก็เหมือนว่าพอจอยเนี่ยเขาบอกว่าที่ดำเนินการเร็วนะครับอันนั้นมันคือคดีของเอเวอร์ตัน ที่เขาเห็นแค่ครั้งเดียวครั้งแรกนะครับที่มันไม่ซับซ้อนมาก ส่วนทั้งแมนซิตี้เชลซีเนี่ยต้องบอกเลยว่าต้องเรียกไงดีวะเขาบิดเก่งอ่ะเขาบิดเก่งอ่ะเขาไหลเก่งอ่ะนะครับเขาซักซิกแซกเก่งเขาหาช่องทางเก่ง นะครับอันนั้นน่ะเดี๋ยวเขาต้องไปสืบกันอีกทีว่ายังไงนะครับและเนื้อข่าวก็บอกต่ออีกว่าซึ่งข้อกล่าวหาต่อสโมสรแมนซิตี้ถูกฟ้องในเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาแต่เนื่องจากความซับซ้อนของคดีผู้เชี่ยวชาญด้านกฎหมายบางคนเชื่อว่าอาจต้องใช้เวลาสำหรับการตัดสินใจความผิดหรือ ข้อบ่งชี้ว่า ผิดจริงมันอาจจะเกินเวลาไปถึงปี 2025 เลยทีเดียวก็เหมือนว่า FA เนี่ยต้องบอกว่าเขาเอาจริงแล้วสำหรับรอบนี้นะครับแล้วเขาก็ดูแล้วเขาจะเอา ทางแมนซิตี้ลงให้ได้ นะครับไม่อยากให้มันแบบเป็นกรณีตัวอย่างนะครับก็แมนซิตี้ ก็เข้าใจนะฮะว่าเขาก็มีเงินที่จะจ้างทนายดีๆทนายระดับโลกมาแก้ไขปัญหานี้ส่วน FA ก็พยายามจะฟันอาจจะลงดาบให้ได้ ทั้งแมนซิตี้แล้วก็เชลซีคือต้องสู้กับอำนาจเงินอ่ะพูดง่ายๆนะครับเขาก็อยากจะแบบเอาให้มันชัวร์ๆว่ามีข้อที่มันผิดจริงและทั้งแมนซิตี้แล้วก็เชลซีเนี่ยจะซิกแซกไปทางในทางอื่นไม่ได้นะครับคดีนี้บอกเลยว่าคดีใหญ่และเดี๋ยวต้องดูครับว่า เอเวอร์ตันแค่กระทงเดียวโดน10แต้ม นะครับและนี่กำลังจะโดนกระทงที่2อีก10แต้มแมนซิตี้115กระทงเชลซี115กระทง จะโดนเท่าไหร่ ดีไม่ดีเนี่ยถ้าเอากันจริงๆเนี่ยถ้ารุนแรงเนี่ยมันมีการอาจปรับตกชั้นลงไปเลยก็ได้นะครับแต่ว่าโอเคมันคงไม่ถึงในระดับนั้นหรอกนะครับก็รอติดตามข่าวกันต่อไปแล้วกันทั้งเอเวอร์ตันว่าฤดูกาลนี้เนี่ยจะโดนอีกรอบหรือเปล่าและก็แมนซิตี้นะครับอีก2ปีหรือว่าจะเร็วกว่านั้นในการตัดสินคดีนะครับอ่ะมาต่อกันที่ข่าวของทีมเราบ้างแล้วนะครับนั่นก็คือปาปิลินเดอร์ครับออกมาพูดถึง เคอร์ติสโจนนะครับหรือว่าโจนบิลลิงแฮมของเรานั่นเองนะครับปาปิลินเดอร์เนี่ยเขาออกมาเปิดเผยนะครับว่าเคอร์ติสโจนเนี่ยคือความภาคภูมิใจของเราทีมงานสตาฟโค้ชเลยนะ เขาออกมาให้สัมภาษณ์ครับว่าผมต้องบอกก่อนเลยว่าพัฒนาการของเขาเนี่ยควบคู่ไปกับการพัฒนาที่ทีมต้องเผชิญ แต่ปลายปีที่แล้วเนี่ยเขามักจะปรากฏตัวเพื่อช่วยทีมเสมอ เขาเป็นทั้งนักเตะที่ทำงานหนักสุดคนหนึ่งแม้มีบอลที่เท้าหรือไม่มีก็ตาม การทำงานของเขาเนี่ยมันสำคัญต่อระบบ การเล่นของเขามากในตอนนี้ นะครับ แล้วเขาก็บอกต่อนะครับว่าสิ่งที่ชัดเจนคือ เขาได้ลงเล่นในยูโรกับทีมชาติอังกฤษชุด U21 ได้อย่างน่าเหลือเชื่อสำหรับผมเนี่ยเขาเป็นนักเตะที่เก่งที่สุด ในทีมชุดนั้นเขามีอิทธิพลมากกับทีมทั้งมีบอลและไม่มีบอลการเคลื่อนที่และการทำงานหนักของเขาเนี่ยมันน่าทึ่งเสมอ สำหรับตอนนี้มันเจ๋งมากที่ได้เห็นเขากำลังทำผลงานได้ดีขึ้นเรื่อยๆเรามีความสุขและภูมิใจกับเขาจริงๆที่เขาสามารถสร้างแรงกระตุ้นได้มากมายในทุกๆเกมครั้งแล้วครั้งเล่าพวกเราทีมงานมีความสุขและภูมิใจกับเขาจริงๆ ก็ จูดโจลิงแฮมไหมขอใช้คำนี้แล้วกันช่วงนี้ฟอร์มกำลังดีครับ ไม่เถียงที่หลายๆสื่อหลายๆฝ่ายหรือแม้กระทั่งปาปิลินเดอร์นะครับจะออกมาชื่นชมใน เรียกว่าฟอร์มของเขาในตอนนี้นะครับดีก็ชม นะครับไม่ดีก็บ่นมันเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วนะครับก็ถ้าฟอร์มยังดีอยู่แบบนี้นะครับ มันก็เป็นเรื่องดีสำหรับลิเวอร์พูลที่ กองกลางนะครับที่มีทั้งอาการบาดเจ็บ มีทั้งไปรับใช้ทีมชาติเนี่ยมันจะได้ไม่ขาดหายไปมากมันจะถูกทดแทนเข้ามาได้นะครับก็ต้องถือว่าเคอร์ติสโจนเนี่ยต้องบอกว่าเข้ามาหรือว่าฟอร์มเนี่ยกลับมาดีในช่วงที่เรียกว่าถูกจังหวะแล้วก็เวลาดีกว่านะครับมาจังหวะฟอร์มดีตอนนี้ก็ถือว่าโอเคเลยนะ นะครับก็ ขอเอาใจช่วยเขา กันหน่อยแล้วกันนะครับให้เขาเนี่ยพัฒนาตัวเองให้ไปได้ดีกว่านี้นะครับตอนแรกผมก็มองว่าเขาอาจจะหยุดอยู่แค่นี้แหละนะครับคงไม่ได้พัฒนาแล้วแต่อะ ฟอร์มโดยรวมถ้ามันยังดีอยู่ก็มันก็มีโอกาสที่จะพัฒนาต่อไปอายุมันก็ยังไม่ได้เยอะมากมายนะครับสำหรับเคอร์ติสโจนนะครับเดี๋ยวรอดูครับว่าสักวันหนึ่งเนี่ยเขา จะสามารถกลายมาเป็นกองกลางขวัญใจแฟนบอล นะครับแล้วก็ขวัญใจ เขาเรียกว่าอะไรมาเป็นขวัญใจแม่ยกอ่ะ สำหรับเด็กหงได้หรือเปล่านะครับรอเอาใจช่วยเคอร์ติสโจนละกันนะครับอ่ะมาต่อกันที่ข่าวเจ้าหมีน้อยก่อนแล้วกัน นะครับหรือว่าเจ้าคาวิวินเคเลเฮอร์นะครับก็เหมือนล่าสุดนะครับทางกลาสโกเซลติกนะครับทีมดังจากลีกสกอตแลนด์เนี่ยเป็นสโมสรหนึ่งนะครับที่กำลังแสดงความสนใจที่จะคว้าตัวคาวิวินเคเลเฮอร์นะครับผู้รักษาประตู ตัวสำรองของลิเวอร์พูลของเราเนี่ยนะครับไปในช่วงซัมเมอร์นะครับในเนื้อข่าวเนี่ยเขาบอกว่าแม้ว่าจะมีความเป็นไปได้ว่าลิเวอร์พูลเนี่ยจะไม่ยอมขายนักเตะชาวไอริชวัย 25 ปีคนนี้นะครับออกจากทีมแต่พวกเขาเนี่ยไม่ได้ค่าตัวที่พวกเขาคิดว่ายุติธรรมแล้ว ถ้าลิเวอร์พูลมองว่า ถ้าได้ค่าตัวที่มันดี ก็มีสิทธิ์ที่จะขาย และน่าจะมีความเป็นไปได้มากแล้วตอนนี้ที่เคเลเฮอร์เนี่ยจะย้ายออกจากทีมไปในช่วงซัมเมอร์หน้าเนื่องจากมีรายงานว่าตอนนี้เนี่ยลิเวอร์พูลกำลังให้ความสนใจไปในผู้รักษาประตูวัย 23 ปีของทีมซันเดอร์แลนด์นะครับนั่นก็คือแอนโทนีแพตเตอร์สัน นะครับ ก็ เอาจะพูดยังไงดีอ่ะถามว่าเสียดายไหมสำหรับเคเลเฮอร์ ก็น่าเสียดาย นะครับก็น่าเสียดาย นะครับก็ ต้องบอกว่าเขาเกิดมาผิดช่วงอ่ะ ดันมาอยู่กับ มาเป็นมือหนึ่งมาเป็นมือสองของอลิสันน่ะนะครับมันก็ค่อนข้างที่จะยากหน่อยนะครับในการที่จะ ได้มาเป็นได้จะ มาเป็นมือสองมันยากตรงที่ว่ามันเบียดอลิสันขึ้นไปยาก นะเพราะว่าอลิสันเนี่ยฟอร์มเขาดีจริงๆนะครับแล้วอีกอย่างหนึ่งเขา ไม่หลุดเลยอ่ะอลิสันเนี่ยไม่มีหลุดเลยอ่ะแล้วการบาดเจ็บของอลิสันเนี่ยมันก็เกิดขึ้นได้น้อยด้วยอ่ะไม่ค่อยเยอะนะครับถามว่าเคเลเฮอร์เนี่ย ดีไหมไว้ใจได้ไหมผมว่าเขาเป็นผู้รักษาประตูสำรอง ของเราที่ตั้งแต่ผมเห็นลิเวอร์พูลมาหรือเชียร์ลิเวอร์พูลผมว่า เรามี ผู้รักษาประตูสำรองที่ชื่อคาวิวินเคเลเฮอร์เนี่ยคนนี้ผมว่าเขาเป็นคนที่น่าที่ไว้ใจได้แล้วนะต่อจากมือหนึ่งอ่ะ มือหนึ่งอย่างเมื่อก่อนเนี่ยอ่ะผมถามนิดนึงว่ามือหนึ่งเมื่อก่อนเป็นมิโยเล่มือสองเป็นคาริอุสอย่างเงี้ย นะครับหรือว่า มือหนึ่งเป็น ดูเด็กมือสองเป็นคริสเคิร์กแลนด์อย่างเงี้ย ถูกไหมถามว่าเคิร์กแลนด์มันเหนียวไหมมันก็เหนียวแต่ว่ามันก็ไว้ใจเท่าดูเด็กไม่ได้ถูกไหมครับเหมือนกันครับก็เหมือนกับ มันไม่เหมือนกันเด็กขอโทษนะครับแต่กับพอมาช่วงเนี้ยหรือปีเนี้ยนะครับมือหนึ่งเป็นเคเลเฮอร์มือขอโทษโอ้ลิ้นพันขออภัยมือหนึ่งเป็นอลิสันมือสองเป็นเคเลเฮอร์ แต่ทำไมพอรู้สึกว่าเคเลเฮอร์ลงมาเราไม่รู้สึก วิตกกังวลหรือว่าอะไรเลยครับ เพราะว่า ผมว่าเคเลเฮอร์เนี่ยเขาพัฒนาการเขาดีขึ้นไปเรื่อยๆโอเคแหละไอช่วงแรกๆนะครับช่วงต้นฤดูกาลที่อาริสันเจ็บนะครับแล้วเขาลงมาช่วยก็อาจจะมีผิดพลาดกันบ้างแต่นักเตะ ทุกคนครับที่มันห่างสนามไปนานอ่ะพอมันลงมามันก็ยังจับจังหวะลูกฟุตบอลไม่ได้มันยังจับจังหวะอะไรไม่ได้ซึ่งมันเป็นเรื่องปกติแต่ว่าพอเขาได้ลงบ่อยๆเห็นไหมครับว่า ความผิดพลาดอะไรต่างๆนานามันก็ลดหายลงไปเพราะว่าเขาเจอเกมบ่อยๆไง เขาได้เล่นไงเขาได้ ทดลองฝีเท้าได้จับจังหวะลูกฟุตบอล เขาเลยทำได้ดีเสมอนะครับแต่ก็เข้าใจน้องมันถ้าสักวันหนึ่งน้องมันเลือกที่จะต้องย้ายออกนะครับคือไม่ว่ามันเลยอะนะเพราะว่าอายุมันก็25แล้วอะ ถูกป่ะ24 25มันก็ต้องไปหา อะไรที่มันดีกว่านี้ครับดีกว่ามานั่งสำรองจะมานั่งสำรองตลอดไปมันก็เป็นไปไม่ได้ถูกไหมครับ ก็ถ้าน้องมันไปจริงก็ขอให้น้องมัน ประสบความสำเร็จในอาชีพการค้าแข้งต่อๆไปด้วยแล้วกันแต่ถ้ายังไม่ไปอยู่ช่วยทีมก็ จะดีมากเลยนะครับ <laughs> นะฮะ อ่ะมาต่อกันที่ข่าวต่อไปแล้วกันนะครับ เป็นข่าวของ ลิเวอร์พูลนั่นแหละนะครับ เป็นข่าวของคนนี้ครับ นี่คนนี้ฮะ ไมเคิลโอลิเซ่นะครับก็มันมีข่าวมาล่าสุดนะครับจาก ESPN เนี่ยเขาออกมาบอกนะครับว่าทั้งลิเวอร์พูลแล้วก็เชลซีเนี่ยต่างกำลังให้ความสนใจในตัวของไมเคิลโอลิเซ่นะครับ ปีกดาวรุ่งนะครับจากคริสตัลพาเลซเป็นอย่างมากเช่นกันนะครับมันก็มีหนึ่งทีมนะครับนั่นก็คือแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยที่มีความสนใจ ในสิ่งที่มัน ล่อตาล่อใจพาเลซมากกว่าคือแมนยูเนี่ยเขามีเงินเยอะนะครับเขาอาจจะ แบบเอาเงินมาล่อให้พาเลซเนี่ยปล่อยโอลิเซ่ให้เขานะครับแต่เนื่องจากว่าพวกเขาเนี่ยเตรียมที่จะใช้อารอนวานบิซาก้าเป็นส่วนหนึ่งในการซื้อขายก็เหมือนว่า เอาวานบิซาก้าเนี่ยกลับไปไหมเอาแลกกลับไปไหมแล้วเดี๋ยวจะเอาโอลิเซ่มานะครับแล้วก็แมนยูเองก็มั่นใจว่าพวกเขาเนี่ยใช้ข้อเสนอเนื่อง ต่อเนื่องเพื่อโบนัสเพื่อโน้มน้าวให้ปีกดาวรุ่งที่ย้ายมาร่วมทีมได้มากที่สุดนะครับแต่มันอยู่ตรงนี้ครับว่าโอลิเซ่เนี่ย เขาต้องการที่จะลงเล่นฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเป็นอย่างมากและนั่นคือสิ่งที่เขาต้องการมากที่สุดแล้วในเวลานี้ นะครับที่พูดชื่อมา3ทีม ลิเวอร์พูลแมนยู และก็ เชลซี ก็ลองนึกดูนะครับว่า ทีมไหนที่อยู่บนเส้นทาง ที่ปีหน้าเนี่ยจะได้ไปเล่นแชมเปี้ยนลีกมากที่สุด นะครับคงไม่ต้องบอกว่าทีมอะไรนะครับ บอกหน่อยก็ได้มันก็ทีมเราแหละถูกไหมนะครับก็ข่าวนี้ทำให้ เด็กหงเนี่ยต้องบอกว่า ตาวาวกันขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งเพราะว่านักเตะอยากเล่นแชมเปี้ยนลีกแล้วอีก2ทีมโอเคแหละเขามีตังก็จริงแต่นักเตะบอกว่าอยากเล่นแชมเปี้ยนลีก นะครับแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยมันก็ยังเชื่ออะไรไม่ได้ 100% ครับ ต้องรอค่อยๆตามข่าวกันต่อไปนะครับมีข่าวก็มาเล่ากันฟังเหมือนเดิมนะครับ อ่ะมาต่อกันที่ข่าวซื้อขายกันต่อเลยแล้วกันนะครับอันนี้เนี่ยเป็นข่าวจาก Echo นะครับ Liverpool Echo นะครับเขาบอกว่า มีรายงานมานะครับว่าลิเวอร์พูลเนี่ยกลายเป็นตัวเต็งนะครับที่จะได้ตัว เมอร์เทน เฟนดรุป นะครับ ผมอ่านผิดเปล่าก็ขออภัยด้วยนะฮะมันเขียนมาอย่างเงี้ยเมอร์เทนเฟนดรุปนะครับกองกลางสารพัดประโยชน์จากสโมสรเจนัวนะครับ ก็เขาบอกว่าเฟนดรุปเนี่ยอายุ 22 ปีนะครับเป็นนักเตะที่มีคุณสมบัติ 3 ข้อตรงที่เยอร์เกนคล็อปเนี่ยต้องการ ทั้งเป็นมิดฟิลด์ตัวรับที่กำลังต้องการมาเติมเต็มในตำแหน่งนี้พอดี หลังจากติอาโก้ อัลคันทาร่าเนี่ยมีแนวโน้มที่จะอำลาทีมหลังจากหมดสัญญาในฤดูกาลนี้นะครับและยังเล่นได้หลายตำแหน่งทั้งมิดฟิลด์ตัวกลางรวมถึงเล่นแบ็คได้ทั้ง2ฝั่งอีกด้วย นะครับเฟนดุปเนี่ยน่าจะมีค่าตัวไม่แพงมากโดยดาวรุ่งชาวเดนมาร์กย้ายจากบอนบี้นะครับ มาอยู่กับเจนัวในปี 2021 ด้วยค่าตัว 3.9 ล้านยูโรเท่านั้นเอง และมีค่าตัวประเมิน ล่าสุดราวๆ 10 ล้านยูโรนะครับถือว่าถูกมากแต่ก็มีสปอนเซอร์ที่สนใจเช่นกัน แต่ก็มีสเปอร์ฮะ ลิ้นพันขออภัยแต่ก็มีสเปอร์ที่สนใจเช่นกันหลังจากเพิ่งคว้าตัวลาดุกดากูชินนะครับกองหลังของ ทีมเจนัวไปเหมือนกันนะครับแต่ก็ล่าสุดลิเวอร์พูลเอ็กโคเนี่ยเปิดเผยคำพูดของเฟนดุปจากบทสัมภาษณ์ นะครับทางสื่อบ้านเกิดของเขานะครับซึ่งตอนนั้นเนี่ยเขามีอายุเพียง16ปีเขาบอกว่ามันเป็นความฝันผมมาตลอดในการเล่นให้กับลิเวอร์พูลเขาพูดอย่างนี้นะเป็นความฝันนี้แล้ว และผมเชื่อว่ามันจะประสบความสำเร็จหากผมทำงานหนักผมก็เชื่อในสิ่งนั้น ทั้งนี้เนี่ยเฟนดุปเนี่ยถือเป็นผู้เล่นแกนหลักของเจนัวนะครับในการพาทีมเลื่อนชั้นกลับมาเล่นในศึกกันโชเซเรียอาอีกครั้งหนึ่งนะครับในฤดูกาลนี้ปัจจุบันเนี่ยอยู่อันดับ12นะครับเจนัวนะลงสนามไปทั้งหมด72นัดนะครับเฟนดุปทำได้2ประตูแล้วก็อีก5แอสซิสต์นะครับ ก็เป็นมิดฟิลด์ตัวรับนะครับตอนนี้ถาม ถ้าจบฤดูกาลนี้ ถามว่าขาดไหมซื้อมาก็ได้นะครับอายุแค่22 23นะครับเรายังใช้งานได้นะครับเพราะว่าอย่างที่ ผมเคยพูดไปหลายรอบแล้วว่าเอนโดเนี่ยตอนนี้30นะครับใช้งานได้อีกไม่เกิน2ปีหรอกเดี๋ยวเอนโดก็หมดนะครับเพราะว่าอายุนะมันก็พาร่างกายที่มันถดถอยลงไปด้วยนะครับถ้าได้มาในราคา10ล้านยูโรเนี่ย ถูกนะและถ้ามันดีด้วยก็เฟี้ยวเลยนะครับผมเชื่อมั่นว่าทีมงานคล็อปเนี่ย ถ้าผมว่าเขามองเก่งนะครับแล้วเขาหานักเตะที่ไม่แพงแล้วใช้งานได้อะใช้งานต้องบอกว่าใช้งานได้ดีเอามาปั้นเก่งอะนะครับถ้าไอ้เจ้าเฟนดุปอะไรเนี่ยนะครับมาจริงเอามาปั้นก็เดี๋ยวมารอดูกันว่าจะดีหรือเปล่านะครับราคาในตลาดอยู่10ล้านยูโรนะถือว่าถูกมากครับน่าสนใจเลยทีเดียวนะครับโอเคก่อนที่เราจะไปหรือจากกันนะครับมีภาพ ข่าวดีแล้วกันให้แฟนหงได้กระชุ่มกระชวยหัวใจกันหน่อยนะครับล่าสุดครับแอนดรูโรเบอร์สันนะครับเขาออกมาโพสต์ IG Story นะว่าตอนนี้เนี่ยเขาเนี่ยเริ่มซ้อมกับลูกฟุตบอลได้แล้วนะครับ นี่ฮะรูปแรกเนี่ยเอาหัวมงบอลนะฮะส่วนรูปที่2เนี่ยเป็นไง ซ้อมกับเท้าได้แล้วนะครับก็ถือว่าเป็นสัญญาณที่ดีนะครับ ว่าแอนดรูโรเบอร์สันเนี่ยก็ใกล้จะกลับมา ร่วมทีมลิเวอร์พูลได้แล้วนะครับ โอเควันนี้ข่าวสารอัดแน่นกันเลยทีเดียวก็พยายามจะรีบรวบรวบรวบให้นะครับไม่อยากให้มันยืดเยื้อมากนะครับชมเสร็จแล้วอย่าลืมไปกดแชร์กด Subscribe กดติดตามช่องกันให้ด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้กันด้วยส่วนคลิปหน้านะครับจะนำข่าวสารอะไรมาฝากทุกท่านอีกก็ฝากมาติดตามกับช่องนี้ด้วยนะครับ Potwalkalone คลิปนี้ต้องลาไปก่อนครับพบกันใหม่ ครั้งหน้า วันนี้ไปก่อนครับสวัสดีครับ